สวัสดีครับชื่อพื้ครับ
ผมนายวุฒิช่วยบำรุงผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่7ตำบลแหลมทรายครับ
ถึงก็ทำหน้าที่อะไรในเรือ
หน้าที่ฝ่ายรองขอท้ายครับในทีมเรือแหลมทราย
แหลมทรายส่งกี่ลำเดี๋ยวนี้
ต้องสองลำครับ
ถืออะไรบ้าง
คือเรือแม่นางมัจฉาแล้วก็เทปซิ่งครับ
ใช่ชื่อว่าทีมเรือแหลมทราย
ทีม เรือแหลมทรายครับผม
อ๋อซึ่งฝีพายส่วนใหญ่มาจากไหนอ่ะ
ส่วนใหญ่มาจากเด็กในตำบลแหลมทรายนะครับ
คนรุ่นใหม่ๆนะ
เด็กรุ่นใหม่ๆทางนั้นนะครับ
อ๋อแล้วนี่ฝึกซ้อมมากี่วันแล้ว
รอมาประมาณ2 เดือนครึ่งครับ
2 เดือนครึ่งเลย
ครับ
เหนื่อย
ก็ผันนั้นเหนื่อยมั้งไม่เหนื่อยมั้ง
เสียข้าวสารวันหนึ่งกี่ซอบได้
ข่าวสารวันชอบไหม
วันซอบเลยเนาะ
ครับ
ไม่เอ้ยแล้วก็ปันพื้บ้างแหละถาแล้ว
แหล่ตาแล้วก็สู้เขาได้ครับ
ฝีพายตัน ดูก็ได้นะ
สู้ได้ครับ
ตั้งความว่างไว้ที่ประเภทไหน
แบบเป็ดเรืออนุรักษ์ก็ทีนึงนะครับ
เสร็จแล้ว
ตั้งความมั่งสู้เหมือนกันเหมือนทุกทีมมาแล้ว
เมื่อถูกทีมนะอ๋อมีโอกาสตะกี้เปอร์เซ็นต์99ได้ไหม
ครับ เอาสัก99แล้ว
99 เลยนะซึ่งจะได้รับการสนับสนุนจากใครบ้างในแหลมทราย
ครับผม แต่เรื่องกับฝ่ายบริหารนายกแล้วก็ทีมกำนันผู้ใหญ่ผู้ช่วยแผนสายวัดวันนี้ครับ
ถึงชาวบ้านเนาะ
ชาวบ้านก็สนับสนุนเต็มที่ครับ
อ๋อช่วยเหลือกันนะ
ช่วยเหลือแล้วก็รักขายกลมเกลียวสามัคคีกันดีครับ
ครับ
วัดแหลมทรายด้วยครับ
วัดแหลมทรายนะ
ครับผม
ตั้งกองอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ
ตั้งกองกองเชียร์อยู่ตรงนี้ครับเพราะว่าตรงแกตัดเรือตัดชิ้นเนี่ยครับ
ต้องเหลือตัดสินนี่นะเอาเชิญชวนคนแหลมทรายมาช่วยกันเชีย
ครับ อยากให้พี่น้องชาวตำบลแหลมทรายมาช่วยกันเชียร์ช่วยกันชมในวันที่ 30จนถึงวันที่ 3ครับ
จนถึง นะ แหลมทรายนะแหนะครับผมขอบคุณหมาครับ
ครับสวัสดีครับ